สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Pakchong Health สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาการนอนไม่หลับในผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัญหาสุขภาพที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุ และโดยธรรมชาติของวัยนี้นะครับร่างกายจะผลิตฮอร์โมนเมลาโทนินลดลงซึ่งจะทำให้ผู้สูงอายุนั้นหลับได้ยากและคุณภาพในการนอนก็ลดลงยิ่งกว่าวัยอื่นๆส่งผลให้ผู้สูงอายุหลายคน รู้สึกอ่อนเพลียไม่มีแรง หรือไม่สดชื่นภายหลังตื่นนอนก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณบทความดีๆจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.นั่นเอง อาการของภาวะการนอนไม่หลับในผู้สูงอายุนะครับ ก็จะมีอาการอย่างเช่นมีภาวะที่นอนหลับได้ยากต้องใช้เวลานานกว่าจะนอนหลับการตื่นนอนบ่อย หรือสะดุ้งตื่นในกลางดึกและไม่สามารถนอนต่อได้นะครับหรือแม้กระทั่งการตื่นนอนที่ไวเกินไปและรู้สึกไม่สดชื่นภายหลังจากตื่นนอน อาการเหล่านี้นะครับอาจจะทำให้ผู้สูงอายุนั้นรู้สึกอ่อนเพลียอ่อนล้าในระหว่างวัน ซึ่งมันจะส่งผลต่ออารมณ์สมาธิและคุณภาพชีวิตโดยรวมคราวนี้นะครับเราจะมาดูวิธีดูแลตัวเองเมื่อมีอาการนอนไม่หลับ หรือรู้สึกว่าการนอนไม่มีคุณภาพนะครับ ทางกรมสุขภาพจิตได้แนะนำแนวทางการดูแลตนเองนะครับเพื่อช่วยให้นอนหลับได้ดียิ่งขึ้น โดยได้ให้คำแนะนำ7วิธีดังนี้นะครับ ข้อแรกก็ได้แก่ อย่านอนกลางวันนานเกิน1ชั่วโมง เพราะจะทำให้ร่างกายไม่รู้สึกง่วงในตอนกลางคืน ข้อ2นะครับ ผู้สูงอายุควรหากิจกรรมเบาๆทำในระหว่างวันเพื่อให้ได้เหงื่อบ้างเล็กน้อยนะครับ เช่นการทำสวนการเดินเล่นการออกกำลังกาย หรือการทำงานบ้านโดยจุดประสงค์เพื่อให้ร่างกายได้เกิดการเคลื่อนไหว ระบบไหลเวียนของโลหิตในร่างกายก็จะดีขึ้นนะครับ ข้อ3ก็คือควรหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่นเครื่องดื่มประเภทชากาแฟหรือเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดื่มเครื่องดื่มเหล่านี้ในช่วงบ่ายและช่วงเย็น ข้อ4นะครับควรจัดห้องนอนให้น่านอน ทำความสะอาดห้องนอนนะครับ การทำให้ห้องนอนนั้นมีอากาศถ่ายเทที่สะดวก แสงในห้องนอนควรจะสลัวนะครับและมีความเงียบสงบเพื่อให้ร่างกายนั้นรับรู้ถึงเวลาพักผ่อน ข้อ 5 นะครับ ควรจะมีการพูดคุยกับครอบครัวหรือคนใกล้ชิด เพื่อระบายความในใจหรือพูดคุย เพื่อช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลของชีวิตและเรื่องราวต่างๆได้นะครับ ข้อ 6 นะครับ ควรจะสร้างกิจวัตรก่อนนอนที่ช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลาย เช่นการอ่านหนังสือ การสวดมนต์ หรือการฟังเพลงเบาๆก่อนเข้านอน ส่วนข้อ 7 ข้อสุดท้ายนะครับ หากมีอาการนอนไม่หลับเรื้อรัง ก็ควรไปพบแพทย์นะครับ เพื่อประเมินสุขภาพทั้งทางกายและทางใจ เพราะบางครั้งปัญหาการนอนไม่หลับนั้นอาจจะมีปัจจัย ทางโรคทางจิตใจหรือโรคประจำตัวทางกายร่วมอยู่ด้วย ในท้ายนี้นะครับ กรมสุขภาพจิตก็มีข้อแนะนำว่า หากผู้สูงอายุบางคนนะครับ นอนเพียง 3-4 ชั่วโมงต่อคืนได้ โดยไม่รู้สึกอ่อนเพลียหรือง่วงในระหว่างวัน ก็ให้ถือว่าเป็นภาวะปกติของวัย แต่หากผู้สูงอายุท่านใดรู้สึกเหนื่อยง่าย ไม่มีแรง หรืออารมณ์แปรปรวน ก็ควรจะปรึกษาแพทย์เพื่อหาสาเหตุเพิ่มเติมต่อไป ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราววิธีดูแลเมื่อมีปัญหาการนอนไม่หลับในกลุ่มผู้สูงอายุ ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง หรือมีวิธีใดที่จะช่วยแก้ปัญหาการนอนไม่หลับในผู้สูงอายุนะครับ ก็ลองแชร์คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องสำหรับวันนี้ Pakchong Healthy ต้องขอลาทุกท่านกันไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ